อ้าววันนี้เราจะมาเช็คฟิตนะ ปตทยูนิต แล้วก็นาบิล แล้วก็พวกฝรั่งในค่ายมวยนะ คนที่ต่อยกับเจ้าเสือใหญ่นะ อาคีฟนะ โอ้โห ตัวนี้โหด เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์เหมือนกัน แล้วคนที่ต่อยกับเมืองไทยอีก ชื่อแอนต้านะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพวกมันซ้อมกันเป็นยังไง มันใส่วิกทำไมวะ มันใส่ของปลอมนี่หว่า ดูดิ เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยทำไม
คิดว่าของปลอม
เฮ้ยทำไม
อันนี้ของจริงไหมเนี่ย
เอออยู่ทำไม
เฮ้ย ของจริงเหรอ
ทำไมไม่มีเข่ายาว
ทำไมไม่มีข่าวยา ว
Oh my god you see oh my god oh no good ไม่ไม่ดี
โอเค เรียบร้อย เตะไข่ลูกกูซะแล้ว เสมาเพชรเออโอ้ย
Sleep, sleep,
เสมาเพชร sleep ด้วย โอ้โห
sleep, sleep.
ก็ผมอยากเจอมารัต
มารัดโอ้ย
บอกว่ามารัตบอกว่าอยากเจอผม
อ๋อ มารัดอยากเจอคุณ
ใช่ก็ผมอยากเจอมารัตด้วย
เห็นพี่ชาตรีบอกว่าถ้าไฟต์นี้เสร็จแล้วก็ต้องไปเจอกับแฮกเกอร์ตี้ you kick high high kick I ดิ kick
พักผ่อนอย่างสงบครับ
โอ้ยเค ชิบหายเจ้าเสือใหญ่ระวังเลย Are you ready เต้
Ready, see you soon.
เอ อ see you soon.